ยังได้รับเหลือมาหมดเดี๋ยวนี้การเงินใหม่ฮะนะกูขอถามก่อนถ้ามึงจะนั่งห้างก่อนถ้ามึงจะนั่งห้างกูจะปกผ้าปกหัวมึงกูอยู่ไปเลยไม่จะเอาได้มึงตอบมาเดี๋ยวนี้มึงจะปิ๊กก็บ้าแบบปิ๊กน้ำมันรถมึงกาเต่ากะน้ำมันรถมึงกาหอยตากะลูกเจียงใหม่ไปลำปางลูกลำปางมาเจียงใหม่เนี่ยฮะยังได้รับเหลือมึงบอกว่ามึงไปขึ้นเงินใหม่ลำปางเนี่ยมาได้ไอ้อย่างมาปิ๊กเข้าไปข้างหน้าฮะลูกเมียก็ไม่ได้กินข้าวอย่างสักอย่างสักอันลูกก็มาให้ผัวห้าป้าไต่นี่ก็ไปอยู่ผ้ากับได้ซักเตียวไหนก็ไม่ร้อนฝนก็อย่ามาตกมึงจะปิ๊กก็บ้าแบบปิ๊กฮะยังได้รับเหลือกูบอกว่าอย่างนั้นมึงมาต้องมาขึ้นเสียงกับกูอ๋อเป็นได้ประเดี๋ยวนี้มึงจะเถียงกูกะกูถามมึงดีมาได้มึงยังมาตอบกูมาดีๆกูอุตส่าห์ถามมึงดีๆแล้วมึงยังมาตอบมันเป็นอย่างไรล่ำเหลือมึงตอบกูมาเดี๋ยวนี้มึงบอกว่าใจกูกะอ๋อเป็นป้าประเดี๋ยวนี้เอาตั้งหน้าเป็นไปแม่นก่อนระวังจมูกกับเมียมันเป็นอย่างไรมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วมันเป็นอย่างไรมึงมาต้องมาแก้ตัวมึงมาต้องมาแก้ตัวอย่างนั้นนะกูถามมึงดีๆนะมึงจะตอบกูกับว่าบัดตอบมึงจะปิ๊กกับว่าบัดปิ๊กตอบกูมาประเดี๋ยวเนี้ยมึงจะเลือกเอาไผ่ระวังจมูกกับเมียทำเรื่องจมูกของเรื่องกับเมียทำเรื่องเมียของเรื่องจมูกมาอู้อย่างนั้นแล้วมันเป็นอย่างไรมึงอย่ามาตอบกูมาไอ้อย่างมาขอโคมึงฮั่นอ๋อเป็นว่าบ่พอใจกะถ้ามึงบ่พอใจไปปุ๊บมันจะไปอำเภอมือเซนไปอยากกับมือเข้าของที่ไม่ต้องกับแม่กับเขาเกิดไปแล้วไม่อยากได้มึงตกมาเดี๋ยวนี้มึงจะปิ๊กกับว่าบอกปิ๊กย้อนว่ามึงเป็นคนยากกับคำมาแรงมาฮักเลือดแต่กล้าเล่ายังได้ล่ำเหลือเข้ามาแบบมีจะเจ๊จะมาฮะลูกเต้าเนี่ยมึงเคยสนอกสนใจเออกูบอกว่าอย่างนั้นนะมึงมาต้องมาขึ้นเสียแน่จริงมันพูดไปอำเภอมือเซนไปอยากกับมือเข้าของที่มีต้องกับแม่กับเขาเกิดไปแล้วไม่ยอมได้มึงตกกูมาเดี๋ยวนี้มึงอย่าปิ๊กกับว่าบอกปิ๊กโคตรป้อ
เดี๋ยว อืม เดี๋ยวมึง มาได้ มา มามาใจจะอันตรง กูอยู่กับพ่อหลวงกับอบต แต่ มันจะไปอู้จะอ่านไปอู้ตายเอียด มา มันกันนั่น มันแบบ มึงฟังกู เดี๋ยว
จะหมา